มันมันมีไอ้น้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Genki จะพาทุกคนไปนั่งรถไฟขบวนพิเศษ รถจักรไอน้ำ เนื่องในวันปิยมหาราชกันนะคะ เส้นทางจากสถานีกรุงเทพ ปลายทางสถานีอยุธยาค่ะ ขบวนรถในวันนี้จะเป็นขบวน เก้าศูนย์หนึ่ง และ เก้าศูนย์สอง นะคะ ออกเดินทางเวลา แปดนาฬิกาสิบนาทีค่ะ โดยปกติแล้วทางการรถไฟจะนำรถจักรไอน้ำจัดเดินเป็นขบวนรถพิเศษนำเที่ยวปีละ หก ครั้งนะคะ คือวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สาม มิถุนายน ยี่สิบแปด กรกฎาคม สิบสอง สิงหาคม ยี่สิบสาม ตุลาคม และ ห้า ธันวาคมค่ะ มาถึงหัวรถจักรในวันนี้นะคะ เป็นรถจักรไอน้ำแบบแปซิฟิกค่ะ หมายเลข แปดสองสี่ และ แปดห้าศูนย์ เป็นรถจักรไอน้ำรุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง มีการจัดวางล้อแบบ สี่หกสอง เรียกว่าแปซิฟิก คือมีล้อนำสี่ล้อ ล้อกำลังหกล้อ และล้อตามสองล้อ ใช้ในการลากจูงรถที่มีความเร็วสูงและมีน้ำหนักน้อยค่ะ ปัจจุบันรถจักรทั้งสองหัวนี้เก็บรักษาและซ่อมบำรุงอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรีค่ะ ซึ่งในวงการรถไฟเขาจะเรียกหัวรถจักรไอน้ำนี้ว่าคุณทวดกันนะคะ เพราะว่ามีอายุยืนยาวมากเลยค่ะ
นั่งรถไฟ
ได้เลย สำหรับตู้โดยสารในวันนี้จะมีสองประเภทนะคะ ก็คือรถธรรมดาชั้นสาม และรถตู้โดยสารปรับอากาศ ที่เรียกว่ารถ OTOP ค่ะ ระหว่างรอรถออก คุณพ่อก็จะพาน้อง Genki ชมรถไปพลางๆก่อนนะคะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่น้อง Genki ชอบมากๆ ก็คือการได้โบกธงที่พกมาเองกับรถไฟหลายๆขบวนที่นี่เลยล่ะค่ะ
ขบวนสิบเนี่ยนะ Genki มาไงลูก
นี่ก็โบกจนมีคนมาขอถ่ายรูปด้วยเลยล่ะค่ะ ส่วนนี่น้อง Genki ขอถ่ายรูปกับพี่แฮม แฟนพันธุ์แท้รถไฟไทยหน่อยนะคะ มาถึงรถโบกี้จัดเฉพาะปรับอากาศ หรือรถ OTOP ที่น้อง Genki นั่งในวันนี้นะคะ ซึ่งทางการรถไฟจัดมาทั้งหมด สอง ตู้ค่ะ ภายในรถ OTOP ก็จะเป็นรถนั่งปรับอากาศที่มีที่นั่งประมาณ แปดสิบ ที่ต่อตู้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ แปดโมงสิบนาทีแล้ว เราก็จะเริ่มออกเดินทางกันแล้วค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
วิ่งวิ่งตามหัวสีส้ม ตามหัวสีส้ม
ถึงเวลาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วนะคะ ซึ่งตั๋วเนี่ยเราสามารถซื้อได้หลายทางค่ะ ทั้งทางโทรศัพท์ หรือซื้อจากสถานีก็ได้ค่ะ แม้อยู่ในรถไฟก็ยังไม่เลิกโบกเลยล่ะค่ะ ดูน้อง Genki จะสนใจกับวิวสองข้างทางนะคะเนี่ย มาถึงของว่างและเครื่องดื่ม ซึ่งตรงนี้รวมอยู่ในค่าตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคครับอ่ากับผมประลองพลพิวงศ์ครับหัวหน้างานพัฒนาบุคคลฝ่ายทรัพยากรบุคคลนะครับเป็นนะครับหัวหน้าคณะที่อ่าดูแลและอำนวยความสะดวกกับผู้โดยสารของเราในวันนี้ทั้งขบวนนะครับ
ระหว่างนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางการรถไฟมาเล่นเกมและแจกของที่ระลึกกันด้วยค่ะ ซึ่งเราก็จะได้แผ่นพับข้อมูลรถจักรไอน้ำทุกคันที่มีอยู่ในการรถไฟแห่งประเทศไทยตอนนี้ค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่แอบบอกคนข้างๆว่าของที่ระลึกนี้มีแค่เฉพาะตู้ OTOP เท่านั้นนะคะ
Performing. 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 Performing.
และแล้วเราก็มาถึงสถานีอยุธยากันแล้วค่ะ พอเรามาถึงสถานีเรายังไม่ไปไหนกันนะคะ เราจะขอดูการสับเปลี่ยนขบวน แล้วก็ดูรถจักรไอน้ำกันอีกทีก่อนค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปดูการสับเปลี่ยนขบวนกันนะคะ รถคันนี้คือรถประคองน้ำค่ะ ใช้ใส่สารเคมีที่เติมรถจักรไอน้ำ ถูกลากมาตามรถจักรไอน้ำที่มาจากกรุงเทพเลยค่ะ ส่วนรถที่ลากมาก็คือคุณปู่ จี อี นี่แหละค่ะ มีหน้าที่มาช่วย support รถจักรไอน้ำอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้รถ จี อี ก็กำลังลากตู้โดยสารตู้ที่หนึ่งที่เป็นหัวขบวนให้มาติดกับรถจักรไอน้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื่องจากมีพนักงานการรถไฟที่จะต้อง support ขบวนนี้อยู่ค่ะ ตอนขามารถ OTOP ของเราจะเป็นคันสุดท้ายเลยนะคะ แต่ขากลับรถ OTOP เราจะถูกย้ายมาเป็นหัวขบวนค่ะ ติดกับตู้ที่หนึ่งเนี่ยแหละค่ะ เอาละค่ะ น้อง Genki จะได้โบกรถจักรไอน้ำใกล้ๆแล้วค่ะ
ไม่ผ่านเนาะมันผ่าน
ใช่รถจักรไอน้ำค่ะ
มันมันมันมีไอ้น้ำ
ทีนี้ก่อนที่จะไปหาอาหารกลางวันทานกัน ก็ขอดูคุณทวดรถจักรไอน้ำใกล้ๆกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ป้าถ่ายรูปให้น้องเลย ยืนตรงนี้
ช่วงเวลาว่างระหว่างวัน เราสามารถเรียกรถกบหน้าสถานีได้เลยนะคะ ตอนนี้น้อง Genki ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาตอนประมาณสี่โมงเย็นค่ะ กลับมาแล้วค่ะ ทราบกันไหมคะว่าทำไมรถจักรไอน้ำในวันปิยมหาราชจะต้องวิ่งมาที่อยุธยา ก็เนื่องมาจากว่าเส้นทางกรุงเทพอยุธยาเป็นเส้นทางแรกที่ถูกเปิดใช้อย่างเป็นทางการสำหรับรถหลวงในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ตอนนี้รถจักรไอน้ำพร้อมประจำที่แล้ว
ผู้โดยสารจะยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนนะครับอีกสักครู่ขบวนรถจะเคลื่อนขบวนมาเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับอย่ายืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งหรือเดินข้ามผ่านไปมาในชานชาลาที่หนึ่งนะครับโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนด้วยครับ
เราไปชมกันเลยค่ะ ช่วงก่อนรถออก ถ้าพอมีเวลาทางเจ้าหน้าที่จะอนุญาตให้เด็กๆขึ้นไปดูห้องคนขับได้นะคะ น้อง Genki เลยมีโอกาสดีได้ขึ้นไปดูของจริงเลยล่ะค่ะ แต่ว่าชวนพี่เขาคุยอะไรนะ พี่เขาฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย ตอนนี้ใกล้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้ว เตรียมตัวขึ้นรถกลับกันดีกว่าค่ะ
เหลือเพียงเวลาอีกเพียงห้านาทีที่ทางสถานีจะให้สัญญาณปล่อยขบวนรถด่วน ขบวนรถพิเศษขบวนที่เก้าศูนย์สองออกจากสถานีอยุธยา ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นบนขบวนรถจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ โปรดทราบขณะนี้ทางสถานีให้สัญญาณปล่อยขบวนรถพิเศษขบวนที่เก้าศูนย์สองออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ
ได้เวลารถออกแล้วค่ะ เราไปชมบรรยากาศขากลับกันดีกว่าค่ะ กลับมาที่ตู้โดยสารกันนะคะ ขากลับนี้ของว่างก็จะมีอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
สว่างสว่างจ้า
ระหว่างนี้ขอน้อง Genki ชมวิวไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แปลว่าเรากำลังเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งคุณทวดกันที่สถานีบางซื่อกันนะคะ รถจักรไอน้ำในยามค่ำคืนก็มีความเท่ไปอีกแบบนึงนะคะ เราโชคดีที่ได้มองเห็นในส่วนของห้องคนขับทำให้ได้เห็นการทำงานในการออกรถจักรไอน้ำในวันนี้ค่ะ จบแล้วล่ะค่ะสำหรับทริปนั่งรถจักรไอน้ำในวันนี้ น้อง Genki มีความสุขและสนุกมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมานั่งรถจักรไอน้ำบ้าง ก็ติดต่อการรถไฟแห่งประเทศไทย หรือ พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Genki ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ